And I'll follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับ ขอนำท่านผู้ชมกลับมาสู่ซีรีส์จำลองการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับใน FIFA Online สี่ นะครับ คู่ค่ำคืนนี้นะครับจะเป็น เชลซีนะจะเปิดสแตมฟอร์ดบริดจ์ครับพบกับหงแดงลิเวอร์พูลนะครับ เตะกันจริงๆคืนนี้นะครับวันอาทิตย์ห้าทุ่มครึ่งนะฮะเรามาจำลองให้รับชมกันก่อนนะครับ เจ้าบ้านเชลซีครับเล่นโดยคุณเคอร์ฟิลครับส่วนผู้มาเยือนลิเวอร์พูลเล่นโดยคุณเฟิร์สนะครับ เรามาดูคาดการณ์จำลอง line up กันก่อนนะครับฝั่งเชลซีครับ ห้า สอง สอง หนึ่งฮะผู้รักษาประตูเป็นเอเดอาร์ดเมนดี้นะครับเซนเตอร์สามคนเตโกซินวาอันโตนิโอลูดิเกอร์ครับเซซ่าแอสซิเกตาวิงแบ็กฝั่งซ้ายครับมาร์กอสอลองโซครับฝั่งขวาลิสเจมมิดฟิลด์ตรงกลางจอร์จินโยกับมาเตโอโควาซิสนะครับตัวรุกก็มีเมสันเมาส์กับคาลันฮัสสันโอดอยนะครับส่วนหน้าเป้าเป็นโรเมลูลูกากูนะครับเตโกซินวาเนี่ยบาดเจ็บนะครับคาดว่าจะเป็นทาโวชาลูบาลงนะแต่ว่าชาลูบาในเกมนี้เนี่ยมันมีแค่ปีไลฟ์นะครับหาไม่ได้นะไม่มีใครขายนะครับเพราะฉะนั้นขอใช้เป็นเตโกซินวานะครับแล้วก็แบ็คขวาลิสเจมจริงๆอาจจะเป็น โอดอยนะครับที่ลงมาเล่นเป็นแบ็คอีกครั้งหนึ่งนะฮะเอามาดูฝั่งลิเวอร์พูลก่อนครับ สี่ หนึ่ง สอง สาม ครับลิเวอร์พูลนัดนี้คืนนี้จะไม่มีเจเกนคอปนะฮะติดโควิดนะครับผู้รักษาประตูเป็นอลิสันเบเกอร์นะครับเซนเตอร์วอจิฟันไดกับโจยมาติปนะครับแบ็กซ้ายเป็นคอสตาซิมิคัสนะครับแบ็กขวาเทนอเล็กซานเดอร์โนครับมิดฟิลด์ตัวรับฟาบินโยมิดฟิลด์ตัวกลางอเล็กซ์ออกเลตเชมเบเลนกับจอร์แดนเฮนเดอร์สันครับปีกซ้ายซาดิโอมาเน่ครับด้านขวาโมฮาเหม็ดซาลาห์ครับแล้วก็หน้าเป้าก็ยังคงเป็นดิโก้โชต้าที่ยังโชว์ผลงานได้ดีกว่าฟิมิโน่ในช่วงนี้นะครับ อ่ะ line up จำลองนะครับก็อาจจะมีการแตกต่างจากชีวิตจริงบ้างนะฮะ แต่ก็พยายามทำให้เหมือนจริงเท่าที่สุดเท่าที่เป็นไปได้นะครับ แล้วก็ผลการแข่งขันจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวกลับมาคอมเมนต์กันเหมือนเดิมนะฮะ ที่เคยจำลองกันก็มีทั้งตรงบ้างนะส่วนใหญ่ตรงด้วยนะ <laughs> เออ คู่นี้เจอกันนะครับเมื่อช่วงเดือนสิงหาคมในชีวิตจริงนะเจอกันมาแล้วครั้งหนึ่งในฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมนะฮะที่แอนฟิลด์นะครับ นัดนั้นลิเวอร์พูลเจ้าบ้านนะครับเสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะนี่เป็นนัดที่สองของฤดูกาลนี้ที่ทั้งคู่จะเจอกันนะครับ เอาละครับตากล้องพร้อมฮะผู้ชมพร้อมครับ <laughs> กรรมการพร้อมไหมพร้อมครับเกมเริ่มครับทางฝั่งลิเวอร์พูลผู้มาเยือนครับจะเคลียร์ก่อนบุกจากขวาไปซ้ายนะครับมากับชุดสีแดงครับส่วนเชลซีครับเจ้าบ้านบุกจากซ้ายไปขวานะครับมากับชุดสีน้ำเงินนะครับ ลิเวอร์พูลของบอลมาครับออกมาทางด้านซ้ายครับมาเน่ฝากไว้เบิร์นวันทูกับฟาบินโยครับแต่ว่าติดแอสเกต้าครับ โควาซิส ให้ตรงนี้ครับลิสเจมลิสเจม speed หนีซิมิคัสครับลิสเจมวนล็อกกลับมาเข้าซ้ายครับลิสเจมให้ที่โควาซิสม้วนหนึ่งรอบโอ้โหแต่อ้อมสวยครับแล้วโควาซิสม้วนอีกทีหนึ่งจ่ายเข้าไปฉลับไม่ถึงลูกากู สกัดออกมาได้ครับลิเวอร์พูลอเล็กซานเดอร์อาโนเสียบอลให้กับจอร์จินโญ่ครับจอร์จินโญ่มองซ้ายมองขวายัดเข้าไปตรงกลางครับติด บอลมาถึงโชต้าครับ ต้องให้มาเน่ช่วยมาเน่จะพาบอลไปเองฉลับติดบล็อกสองคนแต่บอลเข้าทางจอร์แดนเอนเดอร์สันครับซาดิโอมาเน่ตั้งป้อมปั่นลูกนี้หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ อ๋อขึ้นนำแล้วครับจากจังหวะสวนกลับของลิเวอร์พูลอะ ดูมาเน่ครับบรรจงปั่นอ้อมอ้อมโค้งโค้งหนีมือเมนดี้ครับแล้วก็เสียบเสาเข้าไปอย่างสวยงามครับ เอาแล้วครับ ผู้มาเยือนครับลิเวอร์พูลขึ้นนำไปก่อนจากซาดิโอมาเน่ครับนาทีที่สิบเอ็ด แม่บุกอยู่ดีๆครับเชลซีโดนตัดและโดนสวนกลับ โดนหนึ่งตุงเลยครับ ตารางคะแนนในชีวิตจริงนะครับเชลซีอยู่อันดับสองนะครับมีสิบสอง สี่สิบสองคะแนนนะแต่แข่งนัดที่ยี่สิบเอ็ดนะครับคืนนี้นะครับส่วนลิเวอร์พูลฮะแข่งนัดที่ยี่สิบนะครับอยู่อันดับ สามนะครับมีสี่สิบเอ็ดคะแนนนะ ถ้าลิเวอร์พูลจะแซงเชลซีได้ต้องชนะคืนนี้แหละครับ บอลเป็นของลิเวอร์พูลครับ ฟาบินโยโอ้ยโดนติโก้ซินวาครับสกัด กลางสนามตัดเกมฮะ ในชีวิตจริงในในคืนนี้เนี่ยเดี๋ยวซินวาจะไม่ได้ลงนะครับยังบาดเจ็บอยู่นะอย่างที่บอกไปนะครับทาโวชาลูบาเนี่ยในเกมนี้มันมีแค่ปีไลฟ์นะครับหาไม่ได้นะ เป็นฟรีคิกของลิเวอร์พูลครับ เชลซีก็ ยังขาด เบนชีเวลที่บาดเจ็บยาวนะครับปิดเทอมยาวเลยนะลิสเจมส์ก็บาดเจ็บนะฮะแต่วันนี้ลงนะ <laughs> จำลองนี่ลงนะ <laughs> จะเป็นฮัสซันโอดอยนะที่เล่นเป็นแบ็คเหมือนเดิมนะอ้าวจ่ายแบบนี้ลูกากูขโมยไปครับแตะเลยครับฟานไดข้างในมีมาติดคนเดียวครับลูกากูแตะเข้าไปอีกทีหนึ่งฟานไดมาแก้ตัวได้ครับ จากความผิดพลาด แล้วออกไวออกยาวๆแม่นซะด้วยครับซาร่าซาร่าซาร่าดวลกับลูดิเกอร์ครับซาร่าวนตัดเข้ามาเข้าซ้ายแล้วโดนกระทากซาร่ามัน ติดเซฟแมนดี้ครับมาปลายมือ โอ้แล้วเข้าทางเชลซีจ่ายออกมาไม่ดีซาร่าแหมมาเก็บอีกรอบนึงครับ เชมเบอร์เลนเล่นกับซาร่าครับเชมเบอร์เลนยิงหน่อยดิ ติดเซฟแมนดี้ครั้งหนึ่ง มาสะใจเลยฮะ โอ้โหเซฟจังหวะสำคัญให้กับเชลซีสองจังหวะซ้อนครับเมนดี้ ลูกยิงของซาร่าแล้วก็ลูกยิงไกลลูกนี้ของเชมเบอร์เลนครับ พลาดโอกาส ได้ประตูที่สองนะครับลิเวอร์พูล ลูกเตะมุมครับอเล็กซานเดอร์อาโน อยู่ที่บอลครับข้างในเขตโทษเนี่ย มันลุมมาตุ้มกันอยู่หลายคู่เลยครับ <laughs> เปิดเข้าไป ในโขกไหมโขกแล้วบอล ติดปลายมือกับแมนดี้ เหมือนดูบอลย้อยๆด้วยนะครับวิถีบอลน่าจะเข้ากรอบด้วยดูอีกทีหนึ่งโอ้โหเป็นฟานไดนะครับโขกแล้วบอลย้อยด้วยนะถ้าไม่ปัดนี่คือ <laughs> น่าจะได้อีกหนึ่งตุงฮะ โอ้เซฟสำคัญติดต่อกันต่อเนื่องครับเอดูอาร์ดเมนดี้ ลิเวอร์พูลยังได้เตะมุมอีกครั้งหนึ่งครับเปลี่ยนไปฝั่งขวา ระวังให้ดีครับฟานไดยังอยู่เหมือนเดิมฮะ ปั่นเข้ามาฟานไดขึ้นเลยครับไม่ได้เลยครับจอร์จินโยเก็บได้จ่ายไวๆให้กับลูกากูข้างหน้ามีตัวหนุนอยู่ครับเมสันเมาส์มองซ้ายมองขวา ทางซ้ายมีเติมทางซ้ายมีเติมเมาส์ไปเองครับฮัสซันโอดอยโอ้โห ฟานไดอยู่ตรงนี้อะลงมาตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้ครับ <laughs> ลิเวอร์พูลได้บอลกลับไปครับมาเน่วนมาซาร่าให้ที่โชต้าเล่นกับเฮนเดอร์สัน มีติโก้ซินวาปั๊มมาอ้าวแล้วเสียบอลครับซินวาหลุดตำแหน่งไปแล้วด้วยเชมเบเลนล็อกลูกนี้จอจินโยแก้ตัวให้เพื่อนครับ จอจินโยอ้าวเข้าพวดไปครับซิมิคัส <laughs> แอนดูเบอร์สันเนี่ยติดโทษแบนนะแบ็กซ้ายน่าจะเป็นคอนทัสซิมิคัสนี่ครับลูกากูครับฉีกออกมาริมเส้นลูกากูใช้ความหนาลิเจมโดนกระแทกคว่ำลงไปครับอาจารย์ชี้ฮะ ได้ฟาวครับเชลซี ผลงานล่าสุดของทั้งสองทีมนะครับเชลซีเนี่ยเริ่มสะดุดนะฮะ นัดล่าสุดก็ไป เสมอไบรตันนะครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับส่วนเชลซีนี่บุกไปแพ้เลสเตอร์มา ศูนย์หนึ่ง นะฮะ ก็ต้องเรียกฟอร์มเก่งกลับมาให้ได้ในแมตช์นี้นะครับแล้วเป็นบิ๊กแมตช์ด้วยนะ อาร์เซนอลก็แพ้แมนซิตี้ไปแล้วนะครับ เป็นฟรีคิกของเชลซีครับ มาเตโอโคซิสครับอยู่ที่บอลนะฮะ วิถีแบบนี้น่าจะต้องเปิดเข้าไปแล้วครับ อาจารย์พ่นสเปรย์เสร็จแล้ว <laughs> โควาซิชครับเล็งอยู่นานแล้ว เอายังไงดีครับ ข้างในมีดึงอ๋อเปลี่ยนเป็นเท้าซ้ายของมาร์กอสอลองโซครับ เท้าซ้ายยิงเองเลยครับมาตัดสินใจ ผ่านกำแพงครับแต่ว่าไม่เข้ากรอบฮะ มันออกไปเยอะ อุ้ย ฉลับครับฉลับศีรษะซาร่าฮะ ได้เตะมุมครับเชลซี ได้แก้ตัวอีกครั้งหนึ่งครับ เมสันเมาส์ครับอยู่ที่บอลมุมนี้เป็นเท้าขวานะครับ เมาเปิดเข้าไปโอ้โหเลยไปหมดเลยครับเข้ามือของอลิสัน อลิสันหาตัวออกไว้ครับ มาถึงฟาบินโยโอ้โหจ่ายช่องนี้ครับโล่งเลยครับซาร่ามีลิสเจมคนเดียวตรงนั้นครับซาร่าตัดเข้าซ้ายซาร่าสับลูกนี้สับแล้วโยกแล้วปั่น ไม่เข้ากรอบครับโมซาร่า โอ้ รอจังหวะลิสเจมเข้าไม่เข้าก็สับโอ้โหโยก แหวกตรงกลางมาเลยนะครับ แล้วมุมนี้มัน เป็นมุมถนัดของซาร่าด้วยนะครับแต่ว่าข้ามคานไปฮะ โอ้โหพลาดโอกาสได้ประตูที่สองครับลิเวอร์พูล ยังครับรอตัวไปครับเชลซี กำลังจะเข้าสู่ช่วงห้านาทีสุดท้ายครับ ฝั่งเชลซีเนี่ยก็ต้องเช็คความฟิตของเตียโก้คันทาร่าด้วยนะครับว่าคืนนี้จะได้ลงหรือเปล่านะครับ แต่ที่แน่ๆก็จะไม่มีเจอร์เก้นคล็อปแล้วครับ ติดโควิดนะ จะไม่ได้อยู่บัญชาการข้างสนามเหมือนที่คุ้นเคยจะไม่ใช่ลิเวอร์พูลที่คุ้นเคยครับ เอาละครับ เป็นฟรีคิก เล่นสั้นๆครับลิเวอร์พูล เชมเบอร์เลนให้ที่ฟาบินโย เฮนเดอร์สันครับเบิร์นไปโชต้าข้างหน้ามีซินวาครับโชต้าจะไปเองโชต้าขอหลบมาหนึ่งหลบมาสองต้องม้วนกลับมาครับฟาบินโยจะดีดตรงนี้ก็ติดโควาซิชคว่ำไปแล้วครับโควาซิชอาจารย์ไม่ว่าอะไรครับ ลิเวอร์พูลมาต่อครับอเล็กซานเดอร์อาโนตัดเข้ามาจ่ายช้าครับแต่ก็ยังเข้าทางเชมเบอร์เลนครับอเล็กซานเดอร์โนแตะมาเข้าขวาขึงแล้วยิงติดบล็อกลูเกอร์ครับเข้ายิงซ้ำอีกทีนึงครับได้หรือเปล่าครับโชต้าซ้ายแล้วยิงโอ้โห โอ้โหล่างอะไรครับเนี่ยล่างทองของเมนดี้ฮะ <laughs> เซฟชุลมุนเลยครับดูฮะทุบออกไปมือขวา โอ้โหวิถีบอลนี่คือได้ลุ้นเกือบทุกลูกนะครับ ลูกยิงของลิเวอร์พูลแต่ว่ายังถูกเซฟโดยคนนี้ฮะยังหยุดอยู่ที่ หนึ่งศูนย์ เหมือนเดิมครับทดสี่นาทีฮะ ก่อนจบครึ่งแรก เป็นลูกเตะมุมของผู้มาเยือนครับลิเวอร์พูลอีกครั้งหนึ่งอเล็กซานเดอร์อาโนเปลี่ยนเป็นเท้าซ้ายนะครับของซิมิคัสครับปั่นซ้ายดีกว่าแล้วชกออกมา แถวสองมีใครไหมลูกากูต้องลงมาช่วยเก็บครับเมาส์ฝากไว้แล้วคือลูกากูอาจารย์เป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันไปเลยครับครึ่งแรกนะฮะ เป็นฝั่งผู้มาเยือนลิเวอร์พูลครับได้ประตูขึ้นนำตั้งแต่ช่วงต้นเกมนะครับจากซาดิโอมาเน่นะครับแล้วก็บุกหนักแต่ก็ยังติดเซฟของ เมนดี้อยู่หลายจังหวะนะครับทำให้ตอนนี้นะฮะยังอยู่ที่ หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับลิเวอร์พูลขึ้นนำเชลซีครับ ดูสถิติกันสักนิดนึงนะครับโอ้โห เป็นฝั่งทีมเยือนนะครับทำได้ดีกว่านะครับมีโอกาสยิงไปถึงแปดครั้งเข้ากรอบหกเลยนะแต่ยังติดเซฟเมนดี้อยู่หลายจังหวะเลยครับส่วนเชลซีมีโอกาสยิงไปแค่หนึ่งครั้งครับอ่ะต้องดูกันต่ออีกสี่สิบห้านาทีครับ ดูเหมือนจะมีการขยับมานั่งสำรองนะฮะติโมไวเนอร์ครับ ดูตำแหน่งตรงนี้เนี่ยจะมาแทน คาลัมฮัสสันโอดอยนะครับ โอดอยคืนนี้น่าจะเล่นเป็นแบ็คขวาแทนลิสเจมนะครับ ส่วนแวนเนอร์นี่ก็น่าจะยังไม่พร้อมเลยครับน่าจะเป็นฮาคิมซีเยคครับเล่นคู่กับเมสันเมาส์ใน แนวรุกนะฮะตัวรุกนะ ส่วนตรงกลางเนี่ยกองเต้นะน่าจะได้ยืนคู่กับจอร์จินโญ่นะครับนัดนี้ เอาละครับมาชมเกมในครึ่งหลังกันต่อครับฝั่งเชลซีขยับหนึ่งคนนะครับ มาก็ลองโซ่ครับให้ที่เมสันเมาส์เมาส์ข้างหน้ามีอเล็กซานเดอร์โนขวางอยู่ครับเมาส์จอร์จินโญ่ให้ที่โควาซิสโควาซิสม้วนมา ดิสเจมครับยัดเข้าไปแวนเนอร์เอาตัวรอดไม่ได้นะครับติดหมาติดแล้วเป็นบอลของลิเวอร์พูลครับมาเน่เบิร์นสวยครับสามคนฟาบินโญ่คืนที่โชต้าโชต้าโดนดักครับ เชลซีได้บุกอีกครั้งหนึ่งโอ้ยกลางมุ้งรอ <laughs> ลูกากูครับล้ำหน้าไปสามทุ่งนา โอ้โหดูฟานไดวิ่งหน้าตั้ง เช็คล้ำหน้าฮะ แทงตรงนี้ก็หลุดเลยฮะหลุดแบบหลุดแบบล้ำฮะหลุดแบบล้ำ <laughs> ไม่ใช่สุดล้ำนะล้ำหน้า เออแต่ตัวทีเด็ดนะลูกากูนะ ตัวทีเด็ดของเชลซีเลยนะครับ เอาละครับ เอาจ่ายขึ้นมา <laughs> เป็นบอลของเชลซีครับโควาซิสให้ที่เมสันเมาส์เมาส์ข้างหน้ามีมาติดขวางอยู่ครับโควาซิสอีกครั้งหนึ่งโควาซิสดีดไปลูกากูม้วนจะให้แวร์เนอร์ยังได้อยู่ครับย้อนหลังนิดนึงจอร์จินโยขวามีเติมครับลิสเจมเปิดเข้าไปโขกลูกนี้เต็มหัวครับเมสันเมาส์ครับไม่ใช่ลูกากูนะคนโขกเป็นเมสันเมาส์ครับ เอาละครับเชลซีตีเสมอได้แล้วครับจากลูกโขกของ สุดหล่อฮะเมสันเมาส์ดูอีกทีนึงครับลิสเจมเติมขึ้นมาเปิดโค้งข้ามหัวแวนเนอร์ลูกากูอยู่ตรงนู้นนะ <laughs> โอ้โหอ่าทำประตูได้จากการมงนะครับแมตช์นี้ของเมสันเมาส์ เอาละครับ เจ้าบ้านตีเสมอได้แล้วครับ ก็ต้องทำผลงานให้ดีแล้วฮะแมตช์นี้นะทั้งคู่นะครับสะดุดมาด้วยกันนะครับ เชลซี พลาดเสมอมานะไบรตันส่วนลิเวอร์พูลก็แพ้เลสเตอร์มานะ เหลือประมาณครึ่งชั่วโมงครับในแมตช์นี้ จอร์แดนเฮนเดอร์สันครับพาบอลมาแล้วคืนนี้จะให้คืนโจต้านะครับแต่ว่ามันแรงไปนิดนึง เป็นบอลของเชลซีโควาซิสออกตรงนี้แหมติดครับ ดีดตรงนี้ได้ไหมต้องย้อนมาก่อนครับบอลไวเหลือเกินนะชิมเบเลนปั่นลูกนี้เข้าไปเลยโอ้โหอเล็กซ์ออกเล็ก ออกเล็ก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 แชมเบอร์เลน โอ้โหปั่นหรือเปล่าดูวิธีบอลปั่นนิดๆนะโอ้โหมี ติโก้ซินวานะพยายามกระโดด สกัดบอลแต่ไม่ถึงครับ แล้วเมนดี้ก็สุดเหยียดจริงๆครับลูกนี้ไม่ไหวจริงฮะ ล่างไหนก็ไม่ทันแล้วครับเมนดี้ เอาละครับทีมเยือนขึ้นนำอีกครั้งหนึ่งนะครับจากอเล็กซ์ออกซ์เลตเชมเบอร์เลนครับนาทีที่หกสิบสอง ลูกยิงสุดสวยครับ เชลซีเขี่ยแล้วพยายาม ครองบอลอยู่แดนกลางนะครับยังหาตัวถ่ายออกไปด้านข้างไม่ได้ครับจอร์จินโญ่ทางซ้ายทางขวามีขยับครับให้ตรงนี้ไม่ถึงลิสเจม เดี๋ยวภูดักได้ฟาบินโยโอ้ยโดนปั๊มครับมาเข้าทางแวร์เนอร์ให้ที่ลิสเจมเล่นกับแวร์เนอร์ครับแวร์เนอร์คืนลิสเจมลิสเจมจอร์จินโญ่ม้วนกลับมาโอ้โหฟันได้เข้ายังไงมาถึงลูกากูเข้าซ้ายโอ้ยมาติดชนลูกากูคว่ำไปแล้วครับโอ้โหแล้วมาถึงซาร่าโอ้ยยัดแตะหลบลูดิเกอร์ไม่ได้ลูดิเกอร์เก็บบอลมาได้ครับ เป็นโอกาสของเชลซีได้แก้ตัวครับเมาส์ประคองอยู่ครับให้ต่อลูกากูไม่ยิงครับจอร์จินโญ่เข้าขวาจอร์จินโญ่เข้าซ้ายยิง ข้ามคาน ล็อกขวาล็อกซ้ายครับตัดสินใจยิงซ้ายฮะ นักเตะที่โดดเด่นนะครับซาดิโอมาเน่ผู้ทำประตูแรกให้กับลิเวอร์พูล ในแมตช์นี้นะครับ เวลาก็ลดลงไปเรื่อยๆครับเหลือประมาณ สิบเจ็ด สิบแปด นาทีครับก่อนจะจบเกม ที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ครับ เป็นลูกตั้งเตะจากผู้รักษาประตูครับ จอร์แดนเฮนเดอร์สันนี่แอสซิสต์ไปสองแล้วนะครับลิสเจมส์แอสซิสต์หนึ่งฮะ สองประตูของลิเวอร์พูลเนี่ยจากแอสซิสต์ของจอร์แดนเฮนเดอร์สันทั้งสองลูกเลยนะครับ อ้าวลิเวอร์พูลทำเกมบุกขึ้นไปแล้วโดนดักครับเชลซีมาแล้วจะเช็คล้ำหน้าแต่ไวเนอร์ไม่จ่ายครับมาเองเลยพาบอลกระชากมาไวเนอร์ยิงติดเซฟอลิสันลูกากูยิงติดเซฟติดเซฟติดบล็อกโอ้โหไม่ได้ ยังไม่ได้ครับ ยังไม่ได้ประตูตีเสมอครับเชลซีลูกเกมดีกว่าครึ่งแรกนะฝั่งเชลซี แล้วจ่ายตรงนี้หลุดเลยครับโชต้าโอกาสทองลูกที่สามยิงโอ้โหยังติดเซฟของเมนดี้ครับ ถ้าไม่ได้ผู้ชายคนนี้นี่คืออาจจะหลายลูกแล้วนะครับ ก็ยังเป็นลูกเตะมุมของลิเวอร์พูลนะฮะ เหลือสิบนาทีนะครับ เกมยังดุเดือดยังแลกกันอยู่นะฮะอเล็กซานเดอร์อาโนปั่นเข้าไปโขกออกมาเข้าทางอาโนไหมออกฮะ ได้เตะมุมอีกครั้งหนึ่งครับ ฟานไดขึ้นมาตลอดเลยนะครับลูกเตะมุมของลิเวอร์พูล คู่นี้เตะกันจริงคืนนี้นะครับห้าทุ่มครึ่งนะฮะย้ำกันอีกทีหนึ่งนะครับ ลูกเตะมุมอีกครั้งหนึ่งครับเปิดเข้าไปโอ้โหโถมาทั้งตัวครับฟานไดคว่ำไปแล้ว แล้วมาเข้าทางลูกากูฟานไดยังไม่ลงตำแหน่งนะครับจะเอายังไงครับเชลซีจะถือโอกาสนี้ตีเสมอได้หรือไม่ครับลูกากูพยายามที่จะใช้ความหนาเบียด <laughs> แต่ว่าไม่ผ่านซิมิคาสครับ โอ้โห ไม่ได้ครับเชลซี อ่ะยังเก็บบอลได้อยู่ครับเหลือห้านาทีสุดท้ายครับจอร์จินโย วนกลับมาก่อนครับแอชเกต้า จอร์จินโย โควาซิสทางขวามีเติมครับลิสเจมเติมมาอีกแล้วครับลิสเจมลิสเจมเปิดโค้งเข้าไปแล้วเคลียร์ออกมาได้ครับ เข้าทางลิเวอร์พูลด้วยมา เตะกลับหลังมาได้นะครับฟานได บอลมาอยู่ที่จอร์แดนเฮนเดอร์สันครับฟาบินโยเฮนเดอร์สันโอ้ยสะดุดอะไรครับนั่น <laughs> ตีลังกาคว่ำไปแล้วเชลซีได้ไหมแม่ลูกากูอ้าวยังเก็บได้อยู่ครับเข้าทางแต่มันล้ำหน้าอีกแล้วครับโดนเช็คล้ำหน้าอีกแล้วครับลูกากู มาจากตำแหน่งล้ำหน้าจากจังหวะแรกแล้วนะครับเนี่ย แต่ก็ไปสะดุดบอลนะครับพอบอลมาเข้าทาง บอลสองก็ไม่ได้เล่นบอลต่อนะอาจารย์ก็ ให้เป็นลูกล้ำหน้าไปนะ เก้าสิบนาทีครบแล้วนะครับทดเจ็บสามนาทีฮะ มีกดหยุดเกมนะครับเดี๋ยวอาจจะมี super sub มีตัวทีเด็ดในช่วงท้ายเกมหรือไม่ครับ ฝั่งของ ลิเวอร์พูลเนี่ย ส่งดีวอกโอริกีครับ <laughs> ตัวทีเด็ดลงมานะเป็นหน้าเป้านะครับแล้วก็โจโกเมสด้วย ชีวิตจริงโอริกียังบาดเจ็บอยู่นะครับคืนนี้อาจจะไม่มีชื่อนะฮะ แต่ต้องดูนัดนี้ครับ คุณเฟิร์สส่งโอริกีลงมาในช่วงทดเวลาบาดเจ็บนะฮะ ดูว่าจะเป็นทีเด็ด หรือไม่ครับในช่วงเวลาที่เหลืออยู่ฮะส่วนฝั่งเชลซีอ้าว คุณเคอร์ฟิวหลุดจากเกมไปแล้วครับ <laughs> หลุดจากเกมไปแล้วบอกว่าอินเทอร์เน็ตไม่ค่อยดีแต่ตอนนี้คือเข้าสู่ช่วงทดเจ็บแล้วนะครับ เกมนี้ถ้าฝั่งใดหลุดเนี่ยก็จะเป็น เอ ไอ นะที่เล่นต่อนะครับคือแมตช์จะไม่ได้ยุตินะฮะ ก็เล่นต่อไปแต่เป็นบอทเป็น เอ ไอ เล่นแทนแต่ดูให้จบเกมครับทดเจ็บสามนาทีแล้ว เดี๋ยวต้องดูว่า โอริกีนะหรือว่าโอริกิอุสครับ <laughs> จะเป็นทีเด็ดหรือไม่ครับ อ่าเริ่มเกมต่ออ่ะแล้วหมดเวลา เพื่อ เพื่ออะไรโอริกีบอกเพื่ออะไรครับ ให้ผมลงมาเพื่ออะไรครับพี่ จบเกมครับแมตช์จำลองการแข่งขันในค่ำคืนนี้นะครับเป็นฝั่งทีมเยือนอย่างลิเวอร์พูลนะครับเอาชนะเชลซีไปได้ในเกมนี้สองประตูต่อหนึ่งนะครับลิเวอร์พูลได้ประตูขึ้นนำจากซาดิโอมาเน่ในช่วงต้นเกมครึ่งแรกนะครับและเชลซีมาตีเสมอได้จากลูกโหม่งของเมสันเมาท์นะครับประตูชัยของอเล็กซ์ออกซ์เลดเชมเบอร์เลนนะครับจากลูกยิงไกลทำให้ลิเวอร์พูลชนะไป สองหนึ่ง ในแมตช์จำลองการแข่งขันในวันนี้นะครับค่ำคืนนี้นะฮะห้าทุ่มครึ่งนะครับผลการแข่งขันในชีวิตจริงจะเป็นยังไงนะครับอย่าลืมกลับมาคอมเมนต์กันด้วยนะครับและสุดท้ายขอบคุณคุณเคอร์ฟิลและคุณเฟิร์สด้วยในแมตช์นี้นะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับใครที่เพิ่งมาชมช่องอย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ